สวัสดีพี่น้องนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ พี่น้องผาม่านฝันนะครับเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะครับอยู่ที่อำเภอภูผาม่านนะพี่น้องอำเภอยอดฮิตนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นพี่น้องตอนนี้ อ่าคาเฟ่เปิดใหม่หลายแห้งนะพี่น้องอยู่ภูผาม่านนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่นะครับ ของคนขอนแก่นนะครับ ผู้ใดมาเที่ยวที่ภูผาม่านนะครับ สามารถแวะเข้ามาใช้บริการได้นะพี่น้องนี่นะครับ แต่ว่าแดดเริ่มร้อนแล้วพี่น้องตอนนี้ เพราะว่ามันจะเที่ยงแล้วนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศโซนของคาเฟ่นะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตกแต่งแบบ สไตล์มินิมอลเนาะพี่น้องเบิ่งวิวนะครับ นี่นะครับภูผาม่านนะครับอยู่ต่อหน้าเลยพี่น้อง นี่นะครับ ผู้ใดผ่านมานะครับ แถวภูผาม่านนะครับ แวะเข้ามาได้เด้อพี่น้องนี่นะครับ บรรยากาศหลายแบบมุมถ่ายรูปหลายแฮงพี่น้อง นี่นะครับผม นี่ครับลานจอดรถก็กว้างขวางนะครับ แต่ว่าเสียหมองนึงคือเป็นทางเข้ามาอาจจะขรุขระแน่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เมื่อนี้เข้ามากินข้าวนะพี่น้อง อาจจะแวะกินกาแฟน้ำนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ผมพามาเบิ่งมุมถ่ายรูปนะครับ นี่นะครับ ผม สวยมากนะครับ พี่น้องเบิ่ง แบบตอนเย็นนะครับมานั่งชิลๆนี่ผมว่าโคตรสุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศเป็น นี่นะครับ ผม มาง่ายนะครับก่อนฮอดอ่า อิหยังก็ภูผาม่านโฮมสเตย์นะครับ ที่เพิ่นดังบางใดเนี่ยเนาะเป็นทางผ่านนะครับสิฮอดตรงนี้ก่อนแล้วก็จะผ่านเข้าไปได้นะครับ นี่มีลานหญ้าแล้วก็มีแบบหม้องนั่งนะครับ พี่น้อง สวยครับผม บ่เป็นหยังแบบธรรมชาติ ลงโทษหรือเปล่า นี่นะครับนักท่องเที่ยวก็พอดีพอดีนะครับบ่หลายบ่น้อยเนาะเป็นแบบดูแบบ private นิดนึงนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ลูกค้าโซนคาเฟ่เพิ่นนะครับ แต่ว่าคนน่าจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ นี่ เริ่มมีรถมาแล้วนะครับ
ใส่โหมดน้ำไอแบตเอาไหมล่าสุดนี่งาม
ไงมันร้อนขนาดเนี้
เออ
อีหินเอ้า
ยจริงๆมันต้องอยู่เกยตื้นอยู่ฝั่งนู้น
บ่
แนวน้ำน่ะ
เดี๋ยวกูต้อง
นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวมาหลายหลายพี่น้องเบิ้งนะครับ ด้านหลังนะครับ ตอนเข้ามามีแค่สองคันพี่น้องตอนนี้ นี่นะครับ ลูกค้าเป็นเข้ามาหลายแล้วนะครับ ปิดคลิปอยู่นี่แล้วพี่น้องนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับเบ็ดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะพี่น้อง นี่นะครับ ปิดท้ายด้วยวิวสวยๆนะครับ ของผ้าม่านฝันนะครับโอเคนะครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ